งานของจิตเป็นงานละเอียดละเอียดย,ยิ่งกว่างานอื่นใดเท่าที่เดืผ่านมางานของจิตนี้ต้องในท้ายสติปัญญาทุ่มเทลงอย่างเต็มความสามารถจริงๆค,คำว่าสติปัญญาก็มีความอ่อนแอและมีความกล้าแข็งได้เหมือนกัน ขณะที่เราพยายามฝึกผลอบรมสติปัญญาของเราเบื้องต้นก็นล้มลุกค,ครานแพ้มากกว่าชนะอะถ้าพูดถึง่องความชนะได้น้อยกว่าเสียไปแต่ยังดีกว่าที่เสียไปตลอดเวลาซึ่งไม่มีความรู้สึกว่าตนเสียไปหรือไม่ได้คิดว่า ตนต่อสู้เพื่ออะไรหรือแก้ไขอะไรบ้างมันดีกว่าอย่างนี้เพียงขณะที่เริ่มฝึกหัดจิตเบื้องต้นเราก็ได้เริ่มท้าสติแล้วคือมีความตั้งท่าตั้งทางภายในจิตใจคือทำความรู้สึกมีเสียตนาพร้อมไม่เช่นนั้นมันก็ไม่ทราบเรื่องของจิตที่คิด ออกอย่างละเอียดลราออกวนงานอื่นๆเราจะทาอะไรทางกายเราก็ทําไปได้อย่างสะดวกสบายคิดไปไหนก็คิดได้แต่งานนั้นก็ไม่เสียแต่งานของจิตนี้ถ้าจะปล่อยคิดไปอย่างนั้นมันก็ไม่เกิดประโยชน์ถ้าคิดก็ต้องคิดด้วยเจตนาจริงๆคือคิดอ่านไตรตรอง ซึ่งเรียกว่าเป็นงานอันหนึ่งแต่คิดตามธรรมดาของน,นิสยัยจิตนี้มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรจรีงกว่างานละเอียดแต่ก็เป็นงานเพื่อเราโดยเฉพาะจริงๆอันดับแรกก็คือเพื่อเราอันดับต่อไปก็เพื่อผู้อื่นท,ที่ควรจะได้รับหรือควรจะได้สงเคราะห์กันเป็นลำดับดังพระพุทธเจ้า,จาของเรา ในขณะที่เฉลตจออกทรงผนวดเบื้องตน้นพระรมในเบื้องตน้นก็น่าจะมีความปรารถนาว่าจะเป็นศาสดาสอนโลกก็าตามแต่ก็ไม่มีน้ำหนักยิ่งกว่าที่จะบำเพ็ญพระองค์เพื่อความรู้แจ้งแทงตลอดหรือเ่อความแก้ไขสิ่งที่ขัดข้องอยู่ภายในพระทัยือยกิลสราชวะทั้งปวงนี่เป็นภาระที่หนักหน่วงมากทีเดียวขนาดที่ตัด จากสิ่งที่รักที่ชอบใจทั้งหลายนี้สัวนโลกตัดกันไม่ค่อยออกหรือตัดกันไม่ออกแต่พระพุทธเจ้าทรงฝืนอย่างยิ่งถ้าเราพูดตำรา,าของเราอะไรจะรักยิ่งกว่าเมียนะอะไรจะรักยิ่งกว่าลูกนะอะไรจะรักยิ่งกว่าสมบัติมาตรฐานยิ่งกว่าเจ็ดเตอะศเจียรีิสก อำน,นาจวาสนาที่ตนปกครองอยู่อันดับแรกก็คือพระชายานี่เป็นสำคัญมากเพราะเป็นคู่พึ่งเป็นพึ่งตายกันอันดับที่สองรองลงมาก็คือพระราชอโอรสแม้จะเสด็จเข้าไปชมพระโอรสในขณะที่จะเสด็จออกสมงวดยังต้องฝืนพระไทยหากว่า สาเดจเข้าไปเยี่ยมพระโอรสซึ่งกำลังสยญ,ญาติอยู่กับพระมารดาก็เป็นเหตุจะให้พระมารดานั้นตื่นขึ้นมาแล้วจะเป็นอุปสรรคต่อการทนวดของพระองค์สุดท้าก็าต้องตัดทั้งสองฝืนจิตฝืนใจตัดอย่างยิ่งเหมือนก็บบอกหัวใจลอยไปเลย เสด็จออกไปเต็มไปด้วยความห่วงความใย,ยตั้งแต่วาระแรกที่เสด็จออกจนกระทั่งการบำเพ็ญปฏิบัติตู่ตลอดเวลาความคิดความห่วงใย,ยไม่มีอะไรที่จะมากยิ่งกว่ากิเลสประเภทนี้เป็นสิ่งที่เหนียวแน่นมากที่สุดอุภาณาจิตใจแต่พระองค์ก็ทรงฝืนเต็มพระสติกำลังความสามารถตลอดมานอกจากนั้นเน นอกจากนั้นแล้วยังฝืนต่อความเป็นอยู่สถานที่อยู่การบําเพ็ญลำบากลำบนขนาดไหนพระทายตั้งไว้ไม่ยโลดละไม่ท้อถอยถึงจะคิดถึงอะไรๆก็ตามพยายามตัดอยูตลอดเวลาเพราะเป็นเรื่องของกิเลสด้วยกันทั้งนั้นการถอดถอนกิเลสต้องถอดถอนสิ่งเหล่านี้จาเป็นต้องฝืน คิดดูตั้งแต่ขณะเสด็จออกทรงพันหวดเบื้องต้นจนกระทั่งถึงวันดนกัดสรู้เป็นเวลาหกปีนั้นจะมีความทุกข์ความทรมานมากมายเพียงไรเพราะเป็นคนโลกกับที่พระองค์ประทับอยู่แต่ก่อนกับที่ไปประทับอยู่ในป่า เืงอการบําเพ็ญก็ต้องเป็นไปด้วยความเข้มงวดกดขันสละเป็นสละตายสลบสลายสามครั้งนาอดตกรยาหารถึงสี่สิบเก้าวันทำไมจะไม่ทุกเพียงอดเก้าวันสีวันก็เป็นกองทุกพอแล้วแต่เพราะอย่างยิง่งเนยว่าตาวันตาก็เคยอด เหมือนกันได้เวลานานๆตั้งสี่จุกววันก็ได้แต่ท่านก็ต้องทุกข์ของท่านเต็มที่เป็นแต่เพียงว่าแง่งการปฏิบัตินั้นผิดกันกับพระพุทธเจ้าตอนที่พระองค์ทรงอดภรกรยาหารไม่สวยเลยสี่ถึงเก้าวันนั้นเป็นความมุ่งจะตรัสรู้เพราะการอดอาหารนั้นเท่านั้นโดยไม่มีความเพียรทางจิตใจเข้าเกี่ยวข้องเลย แต่ที่พระท่านอดนี้ท่านอดเกี่ยวกับเรื่องจ,จิตใจพืออันนั้นเป็นแง่หนึ่งแห่งอุบายวิธีแก้ทิเละหรือเป็นการช่วยการแก้ทิเลสในทางจิตตภาวนาจึงมีผิดแปลกกันอยู่ที่ตรงนี้แล้วการฝึกการทรมานทั้งร่างกายก็ไม่รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยการหลับการนอนก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอาการทั้งสี่คือยาบทยืนเดินนั่งนอนไม่มีความสะดวกสบายเลยภายในจิตใจก็โรคเกับทิเละ ทุกประเภทที่มีอยู่ฝังอยู่ภายในใจเหตุใดจ,จะไม่รับความทุกข์ความลำบากความทรมานความทุกนี้ไม่มีใครต้องการแต่ก็จําเป็นต้องฝ่าฝืนก้าวเข้าไปสู่กองทุกนั้นจนกระทั่งผ่านไปได้ในขณะที่ก้าวเขาไปผ่านไปกับกองทุกในยาบุตรทั้งสี่ทึ่งเต็มไปอยู่ในร่างกายของเราล้วนแล้วตั้งแต่กองทุกทนั้นใครจะไม่มี ความทุกข์ความลำบากมากมายจะไม่รับความทรมานทั้งทางด้านจิตใจด้วยต้องทรมานอย่างเต็มที่ต้องทุกข์อย่างแสนสาหาัสจนกระทั่งในตรัสรู้แล้วโดยวิธีที่ถูกต้องคือทรงกาหนดอนาปานนสติแล้วจึงได้เบาพระไทยลงเรียกว่าเป็นคนลโลกอีกเช่นเดียวกันหรือพระไทยที่ เต็มพระโยิเยตเลืแต่ก่อนนั้นได้ลกลายเป็นพระไทยที่บริสุทธิ์ขึ้นมาเต็มดวงแล้วก็น,นำมาสั่งสอนโลกการเกี่ยวข้องกับโลกแนะนำสั่งสอนไปนานเท่าไหร่ก็ย่อมมีความทนคนประชาชนก็ย่อมมีความตนใจมากขึ้นโดยลนำะับเพราะต่างคนต่างจะหนีทุกต่างคนต่างจะหาความสุขใส่ตนเองหาหลักฐานหาที่พึ่งทางจ,จิตใจ พอได้ยินจิระศัพทิคุณของพระองค์ว่าเป็นผู้ทรงสั่งสอนโดยถูกต้องแน่นยํำก็ยิ่งเกิดความสงสัยมากขึ้นที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับพระองค์จนปรากฏเป็นภาษาวกขึ้นมามากมายกากกองนอกจากนั้นก็ยิ่งแตกแขนงไปแล้วพุทธภาระที่พระองค์จะทรงเกี่ยวข้องกับประชาชนนั้นมีจำนวนมากมายเพียงไร นี่ก็เป็นความทุกข์โดยลำํำดับแต่ความทุกข์ประเภทนี้เพื่อสงเคราะห์โลกโดยตรงไม่เกี่ยวกับพระไทยของพระโอ์ที่จะต้องแก้ไขีิเลอ,อาสะวาออกจากภายในนั้นเลยนี่เราสรุปความทุกข์ความลําบากแห่งการประกอบความภาเพียรนับพยายามที่จะหลุดพ้นออกจากอ,าอํานาจแห่งความกดทวงหรือข้อบงังธรรมชาติอันหนึ่งที่บังคับอยภายในพระไทยของพระพุทธเจ้า มีความทุกข์ความลำบากก็ทรมานเช่นนั้นในศาสนาของพระพุทธเจ้าก็เป็นมาด้วยความลำบากเช่นนี้พระพุทธเจ้าก็ทรงลำบากเช่นนั้นการสั่งสอนก็ต้องสั่งสอนตามปฏิปทาที่ทรงบัเพ็ญมามีความลำบากหรือหนักเบามากน้อยเพียงไรเช่นเดียวกันจะสั่งสอนอย่างอื่นไปไม่ได้ความเฉลียวฉลาดแหลมคมก็มีใครที่จะเกินพระพุทธเจ้าหากว่า ธรรมะที่จะนํามาสอนโลกเป็นไปเพื่อความสะดวกสบายโดยไม่ต้องทําความปากเปียนให้ลําบากลําบนเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์จะประทานธรรมะที่เหมาะสมให้ทุกๆคนใครพอฟังแล้วก็จะสำเร็จมรรคผลนิพพานไปเรืๆๆ่อยๆไม่ต้องมาปุกผนทรมานให้ลําบากลําบนด้วยการเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาทาบุญทำทานเสียอะไรๆตลอดถึงไม่ร่ำเวลากําลังวังชาไปเลยแต่นี้ไม่มีทาง ที่จะให้เหมาะสมยิ่งกว่าทางที่ทรงดำเนินมาแล้วและได้ผลมาแล้วอย่างพอพระทยได้แก่มัชฌิมาปฏิปาทาคือทางสายกลางแปลว่าเหมาะสมที่สุดเนี่ยเราแปลเอาความเลยว่ามัชฌิมาปฏิปทาแปลว่าอะไรแปลว่าเหมาะสมที่สุด บันท่าจะพูดเครื่องมือกับบรรดาคเครื่องมือที่จะแก้กิเลสทุกประเภทไม่มีเครื่องมือใดที่จะเหมาะสมยิ่งกว่ามัชฌิมาปฏิบาัตาิจึงเรียกว่าเป็นทาำกลางเสมอหรือเหมาะสมอยู่ตลอดมาแกกิเลสทุกประเภทในหัวใจสัตว์เมื่อมัชฌิมาปฏิบัติเป็นมาอย่างนี้ผู้ปฏิบัติจะให้นอกเหนือไปจากปัจมัชฌิมาโดยที่ให้เป็น เป็นไปด้วยความต้องการของตนที่ไม่ต้องดำเนินตามหลักนั้นเลย,ยมันเป็นไปไม่ได้จำเป็นต้องยึดหลักปฏิปทาจะ,จะยากจะง่ายจะลำบากเยังไงก็เช่นเดียวกับเราถากถามหุนทางจะไปสู่จุดที่หมายมันจะรบรุงดังขนาดไหนเมื่อเข็มทิศของเราที่ปากลงไปแล้วโดยถูกต้อง มีกหมายป้ายทางไว้แล้วว่าต้องเดินต้องทําไปตรงนี้เราก็ต้องทําแม้แต่ภูเขาก็ต้องเจาะอันทะลุเข้าไปเช่นถ้ำขุนต่างเป็นต้นเนี่ยต้นไม้จะใหญ่นาะขนาดไหนลกลุมดังเพียงไรก็ต้องถากต้องถางสูงต่ำก็ต้องขุดทําลายกันลงจนเป็นที่ราบลื่นเป็นทางที่ควรเดินได้แต่เราจะเลือกเอาที่อื่นมันเลือกไม่ได้ การดําเนินปฏิบัติธาตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนก็ถือเอาเรื่องจิตใจของที่มีกิเลสอยู่ภายในใจของเราว่ามีมากน้อยอย่างไรถ้ากิเกลสเรานั้นหนาจงมืดดํากรราตาแต่จะให้มันสําเร็จ็สสเจิ้นให้มันออกหมดด้วยการนึกออกอย่างเท่านั้นได้แล้วรบ ศาสนาก็ไม่จําเป็นจะต้องเอามาสอนโลกข้างหามพระพุทธเจ้าและสาวกบทั้งหลายท่านก็เป็นมานานย่้งเป็นมาด้วยความสะดวกแค่นี้แต่นี้ก็เป็นไปไม่ได้ต้องเป็นตามหลักมัชฌีมาปฏิปทานิจเีศของเรามีขนาดไหนที่พอจะเอากบไปไส่ไม้ทั้งต้นของคนถากคนฟันคนตักตุนไปขนาดไหนเราก็ต้องเอาลงอย่างหนักมือจนกระทั่ง มันเหมาะสมแก่กบที่จะไปใส่เราถึงจะใส่ได้ถึงความเคยรที่จะใช้สติปัญญาอย่างละเอียดลอให้เหมาะสมกับกิเลสประเภทน,นั้นมันก็เป็นไปเองถึงระยะที่จะเอากันลงอย่างหนักสลับเป็นสลับตากันลงทั้งส่วนร่างกายเราก็ยอมรับอ้าวสู้กันไปนี่คือหลักมนะัชฌิมาเป็นอย่างนี้และยังเป็นที่เหมาะสมกับ ผู้ปฏิบัติเป็นลายลายไปด้วยนิสัยของเราเป็นอย่างไรถ้านิสัยของเรามันหยาบก็แสดงว่ากิเลสมันหยาบเราต้องทําให้หนักมือถ้านิสัยของเรามันละเอียดคือกิเลสมันละเอียดไปพิจารณาอะไรมันคล่องแคล่วเข้าไปโดยระดับแก้กิเลสไปได้เดิมดับนั้นมันก็ไม่ยากเพราะกิเลสมันไม่มากช่นเราลองถางป่าป่าไม่มากไม้ลายนี่มันก็ถางได้ง่ายถ้ามันป่าหนาเราจะไปททาให้ง่ายเหมือนอย่างป่าไม้บางๆมันก็เป็นไปได้มันต้องหนักมือ นคนคนเดียวนั่นแหละพิเรยในขณะที่มันหนักมันยากมันยากจริงเราต้องใช้ความพยายามอย่างหนักหน่วงทุ่มเทกําลังล,งลงเต็มความสามารถเอาตายก็ยอมตายเถอะนะอย่างไรก็เรื่องความตายนี้มันเต็มอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วเราจะแยกแยะไปไหนจะปิดตัวไปไหนจากความตายนี้ไม่ให้ตายถึงวาละถึงการถ้งมันแล้วยังไงมันก็ต้องตาย อาชามีอยู่กับตัวของเราอยู่แล้วเรากลัวไปอะไรเมื่อจะทําประโยชน์ทำไมจะกลัวตายการทําประโยชน์ไม่ใช่การทําความร่วมโมคิดหายแก่ตัวเองซึ่งพอจะกลัวความตายความตายก็เป็นเรื่องความตายอันหนึ่งต่างหากนี่เป็นเหตุให้เกิดมานะในทางที่ดีมีกําลังใจขุดค้นกันลงไป ให้มันเห็นสิ่งที่มีอยู่ในตนท่านมาทุกคำพีทุกคำพีสอนมาลงทุกที่กายที่ใจของเราในทางนั้นกองทุกคืออะไระก็คือกองกายกดวงใจของเราเนี่ยคือกองทุกขันห้าแปลว่าหมวดหรือแปลว่ากองเนี่ยกับกองทุกนันเลํางนดดูลงทุกที่ตรงนี้แยกแยะตัวให้ดี ให้มันเห็นประจักษ์ว่าทุกมันเป็นความจริงเป็นอย่างไรจึงเรียกว่าเป็นความจริงใจเป็นความจริงเป็นอย่างไรให้มันเห็นเรื่องที่ขันที่ใจของเราีเรียกว่าเรียนเพื่อรู้เรื่องของเราเรานั่นแหละเป็นผู้ขอเรื่องใส่ตัวเราเองไม่ใช่ผู้อื่นผู้ใดบูกเสียงกริงลดเครื่องสัมผัสอะไรมาเป็นผู้ขอเรื่องให้เราอันนั้นเป็นแต่เพียงต้นเหตุอันหนึ่งที่ให้จิตไปคิดเป็น ยึดเอาสิ่งนั้นแล้วมาเกิดอารมณ์เป็นข้าสุดแก่ตนเท่านั้นความเป็นข้าสึกอันแท้จริงก็คือความคิดความปรุงความสําคขัญมั่นหมายไปในทางที่ผิดของจิตนั่นแหละจึงเป็นการสั่งสมความทุกข์ขึ้นในขณะที่จิตจิตไปในทางที่เป็นกิเลสที่เันเรียกว่าสมุทัยเป็นเครื่องผิดทุกความเมื่อเราค้นคว้าอยู่ตลอดเวลาตามสัจธรรมที่เป็นความจริงล้วนๆอยู่แล้ว ด้วยสติปัญญาไม่ลดละความเพียรความจริงต้องปรากฏขึ้นมาโดยลำดับลำดาจนกระทั่งเป็นความจริงเต็มส่วนภายในยจิตใจของเราตอนนั้นละ่ะภาระทั้งหมดที่เต็มไปด้วยความตะเกียกตะกายความปากความฝืนความทรมานตนเองเพื่อแก้กิเลสจะหมดไปทีนี้ก็เหลือตั้งแต่กองทุก ซึ่งเป็นกากเมืองอยู่ภายในร่างกายอันนี้มันก็เห็นมีพิษมีสงเอนสมบัติอันมีคุณค่าอย่างยิ่งก็คือใจเราได้ประกอบบำเพ็ญบรรตุเข้าเต็มดวงใจของเราแล้วมันก็เหลือแต่กา,กากเมืองคือขันห้าในแต่ร่างกายอา้าวออไปเมื่อไหร่ก็ยอมรับกันอยู่แล้วเพราะพิจารณาเพื่อการยอมรับนีไม่ได้พิจารณาเพื่อการปฏิเสธว่ามันไม่ตาย เรื่องความตายมันมีอยู่แล้วทุกธาตุทุกขันยอมรับกันตามหลักความจริงว่านี่คือป่าชาของเราได้แก่ธาตุขันนี้เองนะิจารณาจนจบอันนี้แล้วมันก็เป็นกากเมืองไปถึงคราวมันสลายจะชาวจะเรียกเป็นบุคลาธิฐานว่าพยายามมตจุราชมาเอาก็ให้ไปนี่คืกา,กากเมืองความจริงพยายามมตจุราชทั้งแปลว่าอะไร ก็คือความสลายของธาตุของขันธ์ที่มันประชุมกันนี้เท่านั้นไม่ใช่เป็นตนเป็นตัวใช่ไหมถ้าเป็นตัวก็เป็นตัวของเราเองสลายลงไปมันไม่มีอื่นใดนี่เมื่อเรียนตามหลักความจริงนี่แล้วอะไรจะมาหลอกลวงจิตใจเราได้ในโลกนี้นอกจากอาการของจิตเรื่องของจิตหลอกลวงตัวเองซึ่งเป็นสิ่งจำปองอยู่ภายในนั้นเป็นส้าเหตุให้หลอกลวงเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นสิ่งจำปองทั้งหลายนั้นถูกบราหลาแล้วด้วยสติปัญญา ก็ไม่มีอะไรจะมาหรอกขันก็ทราบว่าเป็นขันธาตุทราบว่าเป็นธาตุากายก็สมมติว่าเป็นกายก็รู้ว่าเป็นกายเวลาตายก็ทราบว่ามันจะตายอยู่แล้วตั้งแต่ยังไม่ตายก็ทราบไปแล้วเวลามันจะตายจริงเราจะไปหวังไหนที่ไหนเพราะมันเดินไปตามความจริงของปัญญาที่เราพิจารณาเรียบร้อยแล้วนั้นแน่นี่ท่านเรียกว่าการเปลืองตนการสลัด สิ่งที่เป็นค่าสึกต่อตอนเองออกไปพ้นจากการกดขีบ่บังคับของใจมีกิเลสเป็นตัวสำคัญเพราปกติจิตนั่นเป็นเหมือนนักโทษไม่ได้อยู่โดยลำพังต้องมีผู้ควบคุมมีผู้บังคับบัญชา มีผู้ทรมานอยู่ตลอดเพราะอยู่ใต้อำนาจของเขาเมื่อได้สลัดปัดทิ้งหรือตดแอกออกไปจากสิ่งเหล่านี้แล้วเราก็เป็นอิสระเสรีพ้นจากการกดถ่วงบังคับอะไรๆทั้งสิ้นนั่นนั่นแหละท่านเรียกว่าธรรมเสรีหรือธรรมเสรีอิตเสรี เป็นอิสระภาพดูได้ทุกสิ่งทุกอย่างฟังได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถที่จะทำอันตรายแก่จิตใจของเราได้นะเมื่อถึงถึงขั้นนั้นแล้วไม่ต้องถามหาที่มุ่งความสบายความกดเครื่องภาระ,ะอะไรที่ว่าลําบากระบนมาแต่ก่อนนั้นจะมาเป็นผลให้ประจักษ์ในนี้แหละความลําบากทั้งหมดเป็นผลให้เราได้รับความเป็นอิสระเพราะฉะนั้นความลําบากในการประกอบความเพียจรจึงไม่มีอะไรเสียหาย เป็นเครื่องสนับสนุนมาโดยลำดับจนกระทั่งถึงจุดหม้ปลายทานนี่เป็นความลำบากที่มีคุณค่าไม่ใช่ลำบากเฉยๆลำบากด้วยการประกอบความภาคเพียรเพื่อเราเองนี้มีคุณค่ามากอย่างนี้จึงเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวเป็นสิ่งที่ไม่น่าขยะขยงเป็นสิ่งที่ไม่น่าอิจฉาระอาใจเป็นสิ่งที่น่าดำเนินหรือน่าทำเพื่อความพ้นทุกข์หรือเพื่อความหลุดพ้นจาก สิ่งกดถ่วงภายในจิตใจแต่เมื่อถึงธรรมชาตินั่นแล้วมันหมดปัญหาไปทุกอย่างไม่มีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องเลยนั่นแหละท่านอยางอิสระมีแต่ความาพูดแบบโลกออมีแต่ความสง่าง,งามความสว่างไสวใจทั้งดวงเป็นธรรมทั้งดวงพิษไปแล้วอะใจกลายเป็นธรรมทั้งดวงไปแล้ว ที่้ชื่อเพียงว่าติดปากก็พูดได้่าใจใจบริสุทธิ์พูดให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยตามหลักธรรมชาติจริงก็กลายเป็นธรรมทั้งดวงไปแล้วอันนี้แหละท่านี้่าธรรมก็สดออกจากใจที่ประเสริฐพอหลุดพ้นจากสิ่งต่ำาซม,มทั้งหลายนี่นัชชิม,มาธรรม ในหลักธรรมชาติถึงเทียนเกษมเป็นท่ามกลางอยู่ตลอดเวลาคือพอดีอยู่โดยสม่ำเสมอไม่มีการไม่มีสถานที่แล้วไม่ต้องยุ่งกับเรื่องอดีตไม่ต้องคิดวุ่นกับเรื่องอนาคตว่าจะเป็นยังไงต่อไปเพราะปัจจุบันนี้เป็นธรรมชาติที่สิ้นปัญหาโดยประการทั้งปวงแล้ว แม้แต่ในปัจจุบันก็ยังไม่ติดตัวเองจะไปวุ่นกับอนาคตให้เสียเวลามเวลาอะไรนี่นี่คือคือความหมดตังวลถึงที่อันเกษมท่านถึงอย่างนี้ความคาดความหมายของคนเราก็คิดว่าไปนูน้นไปนน่น,นข้ามโลกข้ามสารขก้าวไปนน้นเหมือนเขาไปขึ้นไปพระทิดพระจานทร์เนี่ยความจริงมันถูกกดทงที่ไหนปลดเรื่องแล้วมันก็ เป็นความกระเสเป็นอิสระขึ้นมาในที่นั่นแต่คําว่าที่นั่นนี่หมายถึงจิตเท่านั้นเราเราไม่ได้หมายถึงว่าที่สถานที่ต่างๆหมายถึงจุดแห่งความบูนนงนั่นเท่านั้นที่ว่าที่นั่นคือจิตนั่นเป็นผู้ถูกกดถ่วงหรือกดขีบ่บังคับมาเป็นกีกับกีกันจนนั่ไม่ได้และมาสลัดตัวออกเสียจากความกดถ่วงนั้นกลายเป็นอิสระจิตอิสระธรรมขึ้นมา ในความรู้อันนั้นนั่นแหละเรียกว่าที่นั่นหมายถึงที่อันนี้เองเราตั้งเป็นสมมติขึ้นมาถ้ามาตั้งอย่างนั้นโลกมีสมมติพูดกันก็ไม่ทราบประคารหมายอะไรเไยจึงทําเป็นปูนหมายป้ายทางไว้โดยคาพูดอย่างนี้แต่เมื่อเข้าไปถึงแล้วก็รู้กันเองพูดเอาอย่างไรมันก็ไม่ถูกถูกอยู่เฉพาะไม่พูดเท่านั้นถูกอยู่โดยลําทางของตัวเองที่รู้อยู่นั้นเท่านั้นอย่างอื่นทําอะไรพูดไปอะไรมันก็ไม่ถูก ความรู้นี่แหละที่เรารู้รู้อยู่เวลานี้ถ้าวาอาภัพก็คือธรรมชาตินี้เป็นผู้อาภัพเพราะไม่มีอำนาจและมีความรู้ความเฉลียวฉลาดทอที่จะตบเรื้องสิ่งที่อาภัพนั้นออกจากจิตจิตจิตจงกลายเป็นจิตอาภัพไปแต่เมื่ออาศัยการอบรมอยู่โดยสม่ำเสมอจนมี ความสามารถแล้วฉลาดสิ่งที่อาภัพออกไปใจนี้ก็กลายเป็นใจที่อัศจรรย์ขึ้นมาเพราะไม่มีอะไรที่เป็นของอาภัพไปเกี่ยวเนื่องหรือไปแทรกซึมถ้าว่าอาภัพก็อยู่กับจิต<ม>พอแปะเสวยก็อยู่ขัดจิตเป็นแต่เพียงว่าพริกตัวออกเท<ม>่านั้นมันนี่การ แสดงทำประเด็นสมควรอันนี้รู้สึกเหนื่อย